ที่มีโอกาสมาพักที่นี่ครับ คุณลูกค้าไม่ทราบว่าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพทริปนี้มาเที่ยวที่จังหวัดน่านเนี่ยตั้งใจมากี่วันครับ
ก็ตั้งใจว่าประมาณสักสี่คืน
4 คืน คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายหรือยังครับที่ไร่เคียงดอยครับ
แต่ว่าก็คือ ใช่ครับเพราะว่าเป็นเส้นทางที่จะกลับเพราะว่าเส้นทางที่กำหนดไว้คือขึ้น น่านตัวจังหวัดน่านไปปัวแล้วก็บ่อเกลือแล้วก็เส้นทางกลับก็คือมาที่ ตรงนี้ครับ
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับเมื่อคืนที่ผ่านไปครับความรู้สึกที่ได้พักที่ไร่เคียงดอยของเราครับ
แต่ก็ มาในช่วงนี้รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยมีหมอก แต่ไม่รู้ว่าฤดูกาลหรือว่าเดือนไหนที่หมอกมันน่าจะเยอะกว่านี้แต่ดูแล้วสภาพบรรยากาศก็โอเคครับสวยงาม
ครับผม วันนี้คุณลูกค้าก็จะมูฟไปที่แถวอีสานใช่ไหมครับผม
ใช่ครับก็จะไปที่จังหวัดเลย นะครับเป็นเส้นทางต่อไปครับ
ครับ เส้นทางต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ
คุณลูกค้ามีอะไรที่จะฝากกับเพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดน่านแล้วเชิญมาเที่ยวจังหวัดน่านโดยเฉพาะมาที่ดอยเสมอดาวแล้วพักที่ไร่เคียงดอยของเราครับ
ครับก็ บริเวณที่พักตรงนี้นะครับก็มีเต็นท์มีอะไรรองรับ คุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับถ้าจะให้ดีก็คือให้โทรประสานติดต่อมาก่อน หรือว่าถ้าใครที่ไม่มีเต็นท์ก็ ให้โทรมาประสานก่อนนะครับจากทางร้านแล้วก็ถ้าใครมีเต็นท์ก็มีที่กลางให้ เยอะเยอะพอสมควรครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าวันนี้เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณลูกค้าครับ ว่าคุณลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากอำเภอนางรองครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
โอ้มาไกลเลยนะครับ
ครับ
ทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านตั้งใจมาที่จังหวัดน่านหรือว่ามาภาคเหนือด้วยครับผม
มาจังหวัดน่านอย่างเดียวเลยครับรอบนี้
อ๋อทริปนี้กี่วันครับ
ครับ 5 วันครับ
5 วัน
ครับ
คืนนี้พักที่ไร่เคียงดอยของเราที่ผ่านไปเป็นคืนสุดท้ายหรือยังครับ
ยังครับเพิ่งคืนแรกครับ
เพิ่งคืนแรกใช่ไหมครับโอเค
<laughs> คืนแรกวันนี้ ครับ
คุณลูกค้ามีอะไรที่จะฝากให้กับเพื่อนๆแล้วก็นะ นักท่องเที่ยวแถวบุรีรัมย์ครับที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดน่านและเชิญมาเที่ยวจังหวัดน่านแล้วก็มาที่ดอยเสมอดาวแล้วก็มาสามารถที่พักที่ไร่เคียงดอยของเราครับเชิญครับ
ครับ ครับก็ดีครับบรรยากาศดี นะครับแล้วก็ตอนเช้านี้ก็สบายๆอากาศไม่เย็นมากครับแล้วก็รอบๆก็ยังถือว่า บรรยากาศ เหมาะสำหรับการเข้ามาพัก ค้างแรมครับท่องเที่ยวครับ
ครับความรู้สึกที่ผ่านไปเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ดีมากเลยครับอากาศกำลังดี
ครับต้องขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณลูกค้าครับทริปนี้ขอให้เที่ยวสนุกสนานนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับ
คุณลูกค้าไม่ทราบว่าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
ผมมาจากพัทยาครับ
พัทยาเลยใช่ไหมครับทริปนี้ตั้งใจมาเที่ยวจังหวัดน่านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตั้งมาไม่ได้มานานแล้วครับอยากจะมาแฟนครับวันนี้วันเกิดเขาด้วยไงฮะก็เลยพาเขามาเที่ยว
อ๋อครับผม นะมีความรู้สึกเป็นยังไงครับในค่ำคืนที่ผ่านไปครับเมื่อคืน
อากาศดีครับ นอนสบายเลยครับ
สบาย นะมาเที่ยวสองคนเนาะ
<laughs> ครับผม
ในรถก็ได้พักนอนสบายครับมีที่นอนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับเอาพร้อมทุกอย่าง
พร้อมทุกอย่างครับผม นักท่องเที่ยวครับคุณลูกค้าครับมีอะไรที่จะฝากให้กับนักท่องเที่ยวแถวพัทยาที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวดอยเชิญมาเที่ยวดอยแล้วก็มาเที่ยวดอยเสมอดาวแวะมาพักที่ไร่เคียงดอยของเราบ้างครับเชิญหน่อยครับผม
<laughs> อืม ก็ ก็ผมว่าคนพัทยาอยากจะมาเที่ยวเยอะนะครับแต่ช่วงเนี้ยคือแต่มันเขาจะรอผมว่าจะรอให้หนาวอีกหน่อยอะครับ เพราะที่บ้านผมก็มากัน หลายหนแล้วแต่ผมยังไม่ได้มา
นี่มีโอกาสดีใช่ไหมครับผม
<laughs> ครับ ใช่ครับก็เลยพาเขามาเที่ยวก็เดี๋ยวว่าช่วงปีใหม่อ่ะลูกสาวว่าจะมาด้วยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้มาที่นี่
ครับต้องขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับวันนี้ก็ขอให้เที่ยวสนุกนะครับ
<laughs> ครับ ครับขอบคุณครับ ครับผมครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
นครปฐมค่ะ
ครับทริปนี้ตั้งใจมาเที่ยวที่จังหวัดน่านใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะทริปนี้ตั้งใจมาก จะมานอนบนดอย
กี่วัน
<laughs> มาดูดาว
กี่ กี่วันครับกี่วันครับ
ประมาณน่าจะกลับ2 คืน
สองคืนใช่ไหมครับ
จะอยู่สองคืน
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อคืนที่ผ่านไปบรรยากาศที่ไร่เคียงดอยของเราครับ
เมื่อคืน ดีค่ะถ้าไม่ได้ขึ้นมานอนนี่เสียใจเลย <laughs> ดีสวยค่ะแล้วก็อากาศดีด้วย
ครับมี ครับมีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวแถวนครปฐมที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวให้เชิญมาเที่ยวหน่อยครับ
อืม อยาก อยากให้ลองมาเที่ยว ที่จังหวัดน่านนะคะ แล้วก็อยากให้ลองมาพักที่บนดอย นี่ดอยอะไรนะที่เราพัก ดอยเสมอดาวอยากให้ลองมาพัก
แล้วก็พักที่ไร่เคียงดอยด้วย
แล้วก็แวะพักที่ไร่เคียงดอยอะค่ะ
ครับ
บรรยากาศดีมาก ค่าที่พักไม่แพง อยู่ได้สบายเลย
ครับ
<laughs> ค่ะ
ต้องขอบคุณมากครับมีโอกาสเชิญใหม่นะครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ